อาจารย์ดะตัวเลยค่ะ ช่วงนี้สลับสับเปลี่ยนจังหวะกันไปเรื่อยๆค่ะ เรียนเชิญแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ช่วงนี้ เฮ้ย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  พิเศษจัดให้ตามคำขอกันแล้วกันนะคะ เนียงแล้วก็เต่าปรุยจัดละมะเนึกอนาถนาอน้อยคลูนกึดละก็เต่าปรุยจัดละมะเนึกอนาถนาอน้อยคลูนสไลกันละละก็ป้ากระบูนสไลปะละกันละกระบูนลึกอาน้อยคลูนมาเนียงสไล กึดละก็โตบานพระนะบองกะละมาเปลี่ยนนิสัยบองอปทาบานพระนะนะบองกะละมาเปลี่ยนนิสัย สว่างไปโดนกัดมาทำไม บ่สว่างไปโดนกัดมาทำไมบ่เปลี่ยนนิสัยอันใหญ่เก่งใจไปได้ อะขอเสียงแม่ครัวหน่อยจ้า เยอะ กระโอบต่อใส่ถาดนี่นาเลย ขอบคุณค่ะ บางปะทาบานพระนะบางกะละมาแจ้งมาความบางปะทาบานพระนะนะบางกะละมาแจ้งมาความบอกว่าสว่างลูกเหมือนกับมันคำบ่สว่างกันย้ายประกำกระนาบมันอันละกึดละสไรงา บางปะทาบานพระนะบางกะบางเคยจังโม บางปะทาบานพระนะนะบางกะละจะเคยจังโม แต่ไปมุนละบัญญับมารัวแต่ไปมุนละบัญญับมารัวแปลโอ้ยจังโมแต่ไปเลียบางบานเพิกนะเคยมาเตือนละสว่างนะมัดบางก็มาจังระเบิกเคยนะมุเตือนละสว่างนะนะมัดบางก็มาจังระเบิกบองนาไปเลียบานเพิกนะบองงาไปเลียบานเพิกระไว้แม่กะอันใหญ่เก่งไปเลยเถอะ สวัสดีฝรั่งด้วยนะคะ Hello Hello ขอบคุณหลายๆค่ะยี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you Thank you เนอะ ชอบติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะขอเสียงแดนเซอร์หน้าเวทีหน่อยจ้า สนอมเมนให้ อาจารย์ดะตัวเลยค่ะ สบามเตอเนี่ยนี่ กำเป็ดเปเล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำเป็ดเปเล่เธอแสรกูขโมยจะนำบายคอยแล้วแต่ช่วงน้องไปได้กำเป็ดเปเล่เธอแสรขโมยใหญ่ช่วงน้องไปได้บายคอยน้องชนัง เจอ กำเป็ดแม่แลเธอแสรก็ไม่มีสเราบ้านกี ក្របីបានយើងក៏ប៉ែតបែលែធ្វើស្រែកក្នុងមឿងស្រោបានយើងនៅក្របីបានចិនចាក់เลยเอาចាក់เลยកកវែងគ្នាស៊ីត្រចង្វាកំភ្លេងវេថាថាកកវែងកកវែងលូទុំខ្នងកបីចទេចាប់ត្រៃផ្ងាពោះជារៀងរៀងចាកកវែងលូទុំក្បាលត្មងសាយលីមបងកែបលីងហៃឡូកកវែងតាំងកគ្នាមកលលក់មហទូរបទូរបអាចារ្យសូឡូយ៉ាយ៉ាแน่นอนไหมนะកប៉ែតបែលែធ្វើស្រែគូខ្មោចទៅណាំបាយខ្លោចតែជ្រោះនងប្តីកប៉ែតបែលែធ្វើស្រែខ្មោចយាយជ្រោះនងប្តីបាយខ្លោចតាំងឆ្នាំងកប៉ែតបែលែធ្វើស្រែកបីមីស្រៅបានគីនៅក្របីបានយើងកប៉ែតបែលែធ្វើស្រែកក្នុងមឿងស្រៅបានយើងនៅក្របីបានចិនយើកកវែងគ្នាស៊ីត្រចង្វាកភ្លេងវាថាថាកកវែងកកវែងលូទុំខ្នងកបីចតេងចាប់ត្រៃផ្ងាពោះចក្រៀងក្រៀងយឺតเลยអាប៉យឺតเลยកកវែងលូទុំកបានត្មកសាយលីងបងកែបលីងហៃឡូកកវែងតាំងកគ្នាមកលលក់មហទូរបទូរបនជើបជើเฮ้ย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 ขอเสียงนางรำหน้าเวทีหน่อยจ้าสนำสนำขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณน้าด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจคุณลุงด้วยค่ะขอบคุณจันเจริญด้วยจ้าเนอะให้มา20 บาทขอได้กลับไป20 ล้านกันแล้วกันนะคะ សំទឹកមកតលបដៃត្រាដាងបានទេអូណានវឡាចតអូនឯប្រសងសាសំសបៃមកទៅណាប់អយបាត់រងីងីហើយកំព្រាអូនលាបងទៅឆ្ងាយកលពីក្មេងធ្វើខ្លួនអាណិតយ៉ាអាសូនអាសូដល់ចាត់យ៉ាអាណិតខ្លួនអូនកំព្រាសំសបៃមកទៅណាប់អយបាត់រងីងីហើយកំព្រាអូនលាបងទៅឆ្ងាយ ไอ้เหี้ยเหี้ยยืดเลยอ่ะเปาะยืดเลยอาสมไอ้อะសំទឹកមកតលបដៃត្រាដាងបានទេអូណានវឡាចលអូនឯប្រសងសាសំ สบายหมดนอบอ่อยบัดละเงียนี่ให้กำเรียอ่อนเลียบองเต้าชงายกันลบพี่ก็แม่งเธอคลูนอานัดอาโซนอาโซดอจันนะอานัดคลูนโอนกำเรียสมสบายหมดนอบอ่อยบัดละเงียนี่ให้กำเรียอ่อนเลียบองเต้าชงาย เฮ้ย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  โยกไว้สายไว้กันแล้วกันนะจะอาเปาะช่วงนี้ โยกไปเรื่อยๆเลยนะ อาจารย์ไปต่อเลยค่ะ อีน่าคาทอบได้เพราะ ไปกันต่อไปกันต่อจะช่วงนี้ นี่เฮยเนียงงารนางก็เฮาประพนพยายเมียนบอลนะเมียนกาก็ไม่เคยคดเมียพยายชนประแก่น้องแห่ประกับตะใจข้าปรับต้องบนพยายไงแน่ลูกพยายมาเนอ อ้อยนับเตียเต่าเสนอไป กันเพชรลาพาปาแจ้งแต่ภาษาโดนตาโดนใหญ่เมียนกากระน้องสระขยำบันกรอกเธอแทนประไดจานชนังกตีต่อเต้นโยรถแค้นต้องจูนรูปรายเกิดการมันเมียนแม่ครู ก็รถมารวบประปนพยาย พยายอาเจือประชุมแม่จักเอาอมมาไม่ต้องน้อยใจเม่นเรื่องเดือดร้อนก็รถนำมารวบประปนพยายไม่ได้ภาษาในกาประปนลูกครูมาหมดก็กิ่งมามาอายปนพยายรับเรื่องตั้ง เรื่องของคนสระเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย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  หยุดเลยหยุดเลย สุดยอดเลยจ้าเพราะ อีน่าทานทอบใดเนียง เอ๊ ยกค่าเสียหายมาพัง เนื้อมันเป็นเลยเลยจำแต่อันใหญ่จ้านากี่มันนาชอบถ้าเกสอับท่าเนียงเหมือนไรตอนมารังใหญ่อ้อยบานเจี๊ยบเราคะเนียมันแมงมันไอ วันพยายเนียงขอตรองนา ความสู้เธอกาแทนปนาย มันเมนทาสราชื่นกับบ้านละเนื้อเนียงสไลโกนภาษาแม่ก็แม่ฉันลวกปากแกกเล่นหน้ามันเลยพยายโตห้ามกี่มันสนับกี่รถมาปรับปั๊บบนพยายอาแม่เว้ยก็จูยืงพังโตห้ามนำมานองตะลังพยาย เฮ้ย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 ไอ้เย่เย่ យ៉ាយេចេះចលួទៀត ไปกันต่อค่ะช่วงนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้า เฮ้ย ดะตัวเลยอ่ะป้อง ขอบพระคุณค่ะขอบคุณกำลังใจจากคุณพ่อสุดหล่อด้วยกันแล้วกันนะคะ โอละนายโอนายเอ้ยเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยชอลบอกรำเพยเนียงเฮ้ยลังเรือมชอลบอกรำเพยเนียงเฮ้ยลังเรือม เฮ้ยเฮ้ย จำเฮยจำมาจูมาจำมาเฮยจำมาจูจำเฮยจำจูมาจำมาเฮยจำมาจูจำมองลายมมันเคยโมนะมนองโอ้ละนายอีนายเอ้ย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 ขยัลบอกรำเพยเนียงเฮยลังเรือมาขยัลบอกรำเพยเนียงเฮยลังเรือมเฮ เฮ้ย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  จอดอแล้วชนะทำไมสไรปิงกรูมุมจอดอชนะทำไมสไรปิงกรูมุมโอ้ยเนียงชับทำไมบ้านเรือมจันนาริงโอละนายโอนายเอ้ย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 ขยัลบอกอารมณ์เพยเนียงเฮ้ยลังเรือมขยัลบอกอารมณ์เพยเนียงเฮ้ยลังเรือมเฮชบสันยกให้เสียให้หมดสันบัง เฮ้ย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  โอละนายโอนายเอ้ยเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยขยลบอกรำเพยเนียงเฮ้ยลังเรือมขยลบอกรำเพยเนียงเฮ้ยลังเรือมเฮ้ เฮ้ยเฮ้ย ស្រីហើយនាងស្រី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 មិនបាក់អញយាយលំហើយស្រីអ៊ីលគីអូឡាណាយអូណាយអើយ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 ខ្យល់បងអរឿយរឿយអានាងហើយលងរមខ្យល់បងរឿយរឿយអានាង ហើយ ឡើងរឿងមេ ยืดเลย ยืดเลย អាប៉ยืดเลย
ยืดเลย มีกระเป๋า
เนี่ย อาทอง ไปกันต่อยาวๆ ค่ะช่วงนี้ ขอเสียงคนยังไม่เหนื่อยหน่อยจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพ่อนาคด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณเจริญนะจ้า ឈប់សិនបង ถ่ายรูปសិន หนึ่ง สอง สาม เอาបានហើយ មកទៀតបាន។